พี่ พี่ไม่ได้ฆ่าเมียเก่าพี่อย่างที่ชาวเน็ตเขาพูดกันใช่ปะ ทำไรอะ หนีเหรอ ถ้าหนีอย่างนี้ก็เท่ากับพี่ยอมรับอะดิ นี่พี่จะทิ้งฉันไปคนเดียวให้คนอื่นเขามาด่าว่าฉันเป็นน้องเลวๆอย่างพี่เหรอ
อีนี่นี่มันหลอกด่ากูอีกยังกับมึงดีตายงั้นแหละ
พี่ เรามีกันสองคนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ พี่อิดยังไงฉันก็อยู่ข้างพี่นะ พี่อย่าไปเลยฉันขอร้อง ถ้าพี่ไปฉัน ฉันไม่มีใครเหลือเลยอะพี่จิตฉันขอร้องฉันขอร้องนะ
เอ้ยก็ไปอยู่กับผัวตัวเองสิรักกันมากไม่ใช่เหรอ
แม่งไม่เคยรักฉันเลยปล่อยให้แม่งตายห่าไปเถอะ พี่จิต ต่อให้พี่จะสั่งฆ่าให้จริงๆอะ ฉันก็จะอยู่ข้างพี่นะพี่จิตพี่อย่าไปเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะพี่เหมือนทุกๆครั้งที่เราทำกันน่ะนะพี่นะอย่าไปเลย
โอ้ยปล่อย ปล่อย นี่มึงจะถ่วงกูจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยใช่ไหม บอกไว้เลยนะถึงเริ่มต้นใหม่เนี่ยมึงก็ทำพังอีกเพราะมึงมันไม่ได้เรื่อง มีน้องอย่างมึงเนี่ยกูมีควายเป็นน้องดีกว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปนะ ไม่ต้องมายุ่งกันอีกตัวใครตัวมัน
พี่ พี่จิตอย่าไปเลยฉันขอร้อง
แม้รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเพียงมายา แม้ฉันต้องเสียน้ำตาก็อยากคว้าไว้